วันนี้แพมพามาดูเป็นรถเจ็ดที่นั่งค่ะลูกค้าที่ออกใหม่ราคาประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท วันนี้นะคะ ราคาเหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครที่มีแบงค์สิบนะคะ อย่าลืมนะนำมารับส่วนลดไปเลยอีก หนึ่งแสน เป็นรถอะไรไปดูกันเลย นี่เลยนะคะสำหรับใครที่มองหาเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ผ่อนสบายๆนะ เจ็ดแปดพัน ไม่ถึงหมื่นอย่างแน่นอน ได้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ เกียร์ออโต้ด้วย ให้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลย ไฟหน้าไฟตาดวงใหญ่ๆค่ะลูกค้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์มีไฟฮาโลเจนข้างๆมาให้เราเรียบร้อยสีตาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เราเรียบร้อยพร้อมกับที่ครอบแต่งแบบนี้นะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมค่ะลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้มิตซูแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้จะยังเป็นหน้าเก่าอยู่นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเก่าในราคาถูกลงไปเกือบล้านนะลูกค้าคุ้มค่ามากๆเลย ไปดูกันที่ห้องเครื่องค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเครื่องให้มาเป็นเครื่องเบนซินนะคะ แต่ขออนุญาตให้ดูในส่วนของฝากระโปรง ตอนนี้เราเปิดฝากระโปรงแล้วก็สตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเสียงเงียบแล้วก็เบามากๆนะคะ แบตเราเปลี่ยนไม่มาแบตเราเปลี่ยนให้ใหม่ไม่มีคิดเพิ่มนะคะน็อตไม่มีขยับสักจุดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเสียงเครื่องใกล้ๆ ได้ยินไหม ได้ยินเบาๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าเครื่องเงียบแล้วก็นิ่งมากๆนะคะ ฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีทำสีอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับที่สาขาขอนแก่นของเราได้เช่นเดิมนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างติดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มาในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะ จะทรงลงแม็กให้เราเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะคะยางได้เป็นยางใหญ่ๆเลยนะคะล้อแม็กเราเปลี่ยนให้ไม่มีคิดเพิ่มนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวยางยางที่ติดอยู่นะตอนนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะโครงสร้างก็รับประกันเช่นเดิมค่ะ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอน ที่ครอบล้อสวยๆแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แม้จะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ที่จับมือสีโครเมียม เดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถ ก่อนเข้าไปค่ะลูกค้าให้ดูที่เก็บของสัมภาระด้านบน ตัวนี้สามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้ปกตินะสำหรับใครนะคะ เน้นเดินทางเน้นไปแคมปิ้งรถคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งด้วย ไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า กุญแจนะคะ ให้มาเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เมื่อเรากดล็อกนะ กระจกพับไฟฟ้าอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้า ก่อนเข้าไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของประตูฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้กระจกทั้งสี่บานปรับออโต้นะคะ สามารถปรับจากฝั่งคนขับได้เลย ในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ ลูกค้ามีที่เก็บของเก็บสัมภาระเก็บเอกสารมาให้อีก แล้วก็มีไฟด้านข้างประตูตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้สตาร์ทรถให้ใหม่เลยนะ ก่อนเข้าไปด้านในตัวรถค่ะ ลูกค้าให้ดูนิดนึง ตัวเบาะนะคะ เบาะคนขับเนี่ยให้มาเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีดำปรับอัตโนมัติได้เลยนะคะ สามารถเลื่อนปรับระดับตามความเหมาะสมของคนขับได้เลยนะคะ พวงมาลัยให้มาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องนะคะ หรือว่า กดรับสายจากบนพวงมาลัยหน้าจอได้เลยเป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้สำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอให้มาเป็นเข็มแบบนี้นะคะคันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่สิบเอ็ด กิโลเท่านั้นรับประกันเลยไม่มีปรับไมล์ไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะหน้าจอเป็น Android ค่ะลูกค้าเราเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ Air Auto ปรับออโต้ปรับออโต้หมุนจากมือเราได้เลยนะคะสัญญาณไฟฉุกเฉินตรงนี้ นะคะ ด้านล่างก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้มีที่เสียบบุหรี่มาให้นะคะตัวเกียร์ให้มาเป็นเกียร์ออโต้เช่นเดิมค่ะสำหรับคันนี้และเบรกมือนะคะเป็นเบรกมืออัตโนมัติจากมือเราเช่นกันนะคะด้านข้างคนขับนะมีที่พิงนะคะแล้วก็ที่พิงข้างแล้วก็ที่เก็บสัมภาระให้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะเบาะคนนั่งข้างๆนะคะก็เป็นมาให้เป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะคอนโซลด้านหน้าออกแบบมาให้เป็นสีดำตัดกับสีครีมแบบนี้ค่ะลูกค้าไฟใช้งานได้ปกติ นี่นะคะในส่วนของฝั่งคนขับก็มีที่ส่อง มีกระจกส่องให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแพมพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าให้เป็นออปชันอะไรเพิ่มเติมกันอีก ด้านหลังห้องผู้โดยสารค่ะลูกค้ามีแอร์หลังมาให้เราเรียบร้อยนะคะเบาะเป็นเบาะหนังเช่นกันและถูกใจนะคะสายครอบครัวอย่างเราแน่นอนนะคะมีหน้าจอมีทีวีด้านหลังมาให้เราเรียบร้อยแอร์อยากแอร์หลังเย็นฉ่ำๆเลยนะคะเบาะด้านหลังตรงนี้ก็สามารถพับพับเก็บนะคะเพื่อบรรทุกผู้โดยสารได้อีกนะคะเบาะด้านหลังตรงนี้สามารถทำให้เป็นรถสามอ่ารถสามแถวได้อีกนั่งได้ถึงเจ็ดคนเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะลูกค้าในส่วนของคันนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะนี่ ถ้าเราไม่ได้นั่งนะคะลูกค้าสามารถพับเก็บเบาะเป็นแนวระนาบเดียวกันแบบนี้ได้นะคะหรือว่าถ้าพับเบาะขึ้นมาผู้โดยสารด้านหลังนะคะมีที่วางแก้วที่ที่วางของตรงนี้ให้อีกนะคะทั้ง มีแค่ฝั่งด้านขวานะด้านซ้ายจะยังไม่มีนะคะ กว้างๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero รถปี สองพันสิบห้า ของเรา คุ้มค่ามากๆเลยนะคะลูกค้าผ่อนแค่หลักพันไม่ถึงหมื่นนะ Mitsubishi Pajero นะคะได้เป็นตัวนี้เลยออกใหม่ล้านสามลูกค้าวันนี้ราคาเหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและเป็นเครื่องเบนซินด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็น Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะราคาพิเศษนะเฉพาะเดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมนี้ปกติแล้วนะคะลูกค้าซื้อรถกับสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ได้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะใครมีแบงค์สิบนำมารับเป็นส่วนลดได้เลยและใครที่ซื้อรถภายในเดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสามารถเลือกเป็นคูปองน้ำมันก็ได้หรือเป็นค่าแนะนำก็ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นคันนี้นะคะแคปหน้าจอนะแล้วทักบ้านเขียวเข้ามาได้เลยเป็นแอดห้าสามตัวแล้วก็ตัว บี หนึ่งตัวนะคะหรือโทรเข้ามาที่ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์แจ้งว่าติดต่อน้องแพมได้เลยนะคะ